สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ ID หลักนะ วันนี้เราจะทำภารกิจก็คือเปิดกาช่าล่าบอส CEO นะครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าบอส CEO ก่อนนะ ก็คือเดือนนี้ Ranger มาใหม่เนี่ยมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มีเจ้าบอส CEO มีเจ้าตัวนี้นะครับลีโอนาร์ดรถไฟด่วน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นมูลหัวหน้าแผนกนะครับ Work from Home นะ เท่าที่ดูหมดแล้วเนี่ยใช้ได้นะครับ ดีที่สุดก็คือเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เป็นธาตุแสงนะ วันนี้เราจะมาล่าเจ้าบอสกันนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวนะตำนานเอามาเล่นแล้วนะครับ ตัวมูล Work from Home ยังไม่เห็นตำนานเอามาเล่นนะ แต่ตำนานเอาตัวนี้มาเล่นนะครับลีโอนาร์ดรถไฟด่วนนะ เป็นธาตุน้ำนะครับ สาเหตุที่นำเอามาเล่น 1 ผมว่าเขาอยากจะทดลองตัวบินใหม่ๆนะครับ 2 ก็คือเป็นธาตุน้ำเนี่ยเกียร์ธาตุน้ำดีๆเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะพร้อมใส่ให้เจ้าตัวนี้เป็นแบบ อึดทนนะครับ ก็คือใส่แล้วเทพเลยอะไรเงี้ย ก็เลยลองเอามาเล่นดูนะ ตอนนี้ตำนานใช้กันอยู่ 2-3 คนนะครับ เท่าที่เจอนะ อ่ะ วันนี้เรามาล่าเจ้าบอส CEO กันนะครับ รูบี้มีอยู่ที่ 3,900 รูบี้นะครับ เปิดได้ทั้งหมด 13 รอบนะครับ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อ 1 ก็คือรูบี้หมด 2 ก็คือ หยุดก็ต่อเมื่อล่าเจ้าบอส CEO ได้แล้วนะครับ มันน่าจะได้มันควรจะได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์เพิ่มโอกาสเจ้าบอสด้วย ก็คือทุกอย่างเป็นใจหมดเลยแหละ บีก็เป็นใจนะ อีเวนต์ก็เป็นใจ มา เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะออกง่ายหรือออกยากนะครับ ไปกันเลย ตัวแรกนะครับ ล็อตแรก มาครับ เจ้าลีโอนาร์ด ปล่อยให้ run ไป อ้าปากมาแล้ว อ้าปากมาแล้ว ออกมาเถอะนะ ฟึบ เจสสิก้า บุโรหิตนะครับ ไปต่อ โอ้โห 7 ดาวมาแล้วนะ 7 ดาวมาอีก ไปอีกครับ โอ้โห บาวนักตำโมจิ ยังไม่มา เจ้าฮันตัวนี้ก็สำหรับ ID ตั้งต้นนะครับ ใช้ดีพอสมควรนะ 1 คือใช้แร่น้อยนะ 2 มี skill damage ตัวเนี้ย ไปต่อยังไม่ได้ ยังไม่โผล่หัวออกมาเลยนะครับ เจ้าบอส CEO เฮ้ย เปิดผิดตู้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิดนะ <coughs> ไปขัดดวงกันก่อนดีไหมเนี่ย ยังไม่ต้องขัดดวงอ่ะ ไปต่อเลยนะครับ ครั้งที่2 เดี๋ยวรออ้าปากปุ๊บเปิดเลยนะครับ อ้าปากยังอ้าปากแล้วเปิดปุ๊บ แซลลี่รถขนกุ๊กไก่นะครับกุ๊กไก่ตัวนี้โหดนะโหดสำหรับ คือมีประโยชน์มากอ่ะใช้สำหรับไต่หอก็ได้ใช้สำหรับเล่น stage พิเศษก็ได้ ควรมี P100 นะครับตัวนี้แล้วก็ นอกจาก P100 แล้วเนี่ยถ้าใครกบเหลือเนี่ยควรจับยัด240เลยคุ้มนะครับตัวเนี้ยไป เราอยากได้ CEO เหลี่ยมๆมาไอ้หน้าเหลี่ยมมาตัวนี้ไม่เอานะครับ ไอ้บอส เฮ้ยไอ้บอสมาเร็ว โอ้โหอึ๊บ ตัวนี้มาตลอดนะ Red Crab Edward มาทุกกาช่านะครับ อึ๊บ มูลอัปลักษณ์อึ๊บยังไม่มาโหมีแต่ตัวใหญ่ๆมานะครับ โอ้โหเหลี่ยมๆมาเป็นทีวีมาเลยมาปึ๊บ ครั้งที่2ผ่านไปนะ ไปต่อเลยครับ ครั้งที่3เดี๋ยวเราเปิดครบ5ครั้งเดี๋ยวเราไปลุ้นการันตีกันนะครับ ว่าจะ ได้ไหมนะเจ้าบอส CEO แต่ก่อนหน้านั้นอยากให้มาเร็วๆเพราะว่าดูคนอื่นแล้วเนี่ยเขามาดีอะ แป๊บเดียวเขาได้กันแล้วเนี่ย แต่ทำไมผมเปิดทีไรนะมายากๆเนี่ยโอ้โห ยังไม่มานะครับ ออกมาพักหายใจกันก่อน ใช้สูตรแล้วนะครับ ต่อไปครั้งที่4นะ มา ครั้งที่4ถูกตู้ใช่ไหมเนี่ยโอเคถูกตู้นะกดเองลืมเองนะครับ ครั้งที่4ครับปล่อยให้มันรันมา จะมาไหมเจ้าบอส CEO คือดูคนอื่นเนี่ยเปิดเนี่ยเขาเห็นว่า2ตั๋วออก2ตั๋วออก2ตั๋วก็คือ10ใบนะครับ10ใบออก ผมนี่ไม่เคยจะออกเลยเปิดไป95ตั๋วไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังละลายรูบี้เพื่อที่จะตามหามันอยู่ก็ยังไม่มานะครับ ออกยากจริงๆนะโอ้โหมงอัปลักษณ์มา 2-3 รอบแล้ว ปึ๊บ ครั้งที่4ไปแล้วเดี๋ยวมาครั้งสุดท้ายกัน ครั้งที่5นะครับ <coughs> ไปเลย เปิดผิดตู้เปล่าวะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดตู้ล่างกันบ้างนะ อึ๊บ หัวกลมมาเลยนะครับอึ๊บ ยังไม่มาอึ๊บ ยังไม่มาฮึบ ยังฮึบ ฮับ เอฟ โอ้โหมาซ้ำเลยกู ปวดหัวนะครับเนี่ย5ครั้งแล้วนะ รูบี้ชักเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับชักจะไม่สนุกแล้วนะครับ แต่ถ้าการันตีมาคือทุกอย่างจบนะ ถ้าการันตีมาทุกอย่างจบ มา มีอยู่3ตัวนะ ถ้าเอาดีๆก็คือ1ใน3อ่ะมันต้องได้สิวะ มา โอ้โห เจ้ามูนมาทำไมเนี่ย ไม่อยากได้นะครับ เฮ้ย เซ็งนะครับ ต้องไปต่ออีกแล้ว ไปต่อนะ ตอนนี้เปิดได้อีกประมาณ 8 ครั้งนะ อ่ะ ไปต่อแล้วกัน โอ้โห ดวงไม่ดีนะครับ มาเปลี่ยนมาเปิด อ่ะ ขอเปิดอันนี้อีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมาเปิดข้างล่างมั่ง นะครับ มาครับ อึ๊บ โคนี่เด็กประถม ไปต่อ มูลนักข่าว ไปอีก ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา โอ้โห โอ้โห ดวงไม่ดีนะครับเนี่ย เปิดตู้ล่างมั่ง เผื่อจะออกนะ ขอเนี่ย เหลี่ยมๆมาเนี่ย เหลี่ยมๆมานะ ขอเปิดสัก2ครั้งนะ ตู้ล่าง ตู้บนมันไม่ออกว่ะ เฮ้ย โอ้โห ก็ยังพอมีลุ้นนะ เห็นตัวใหม่ๆ แต่ยังไม่มานะครับเนี่ย ตัวอะไรออกก็ไม่รู้นะ เปิดมาอีกครั้งหนึ่ง ชักเครียดแล้วนะครับ เครียดมากนะครับ ตอนนี้เนี่ย ทุนชักร่อยหรอซะแล้ว ไม่อยากไปสุดซอยนะ เอาจริงๆ ลูกเสือแมรี่ ปึ๊บ เจมส์แวมไพร์ ลีอานักบัลเล่ โอ้โห เสร็จเลยเว้ย ปึ๊บ มูนกอนซาเลส มูนธาตุไฟนะ ปึ๊บ เจมส์รถติดปีก ปึ๊บ ยังไม่มานะครับ ไม่มาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อีก5ครั้งสุดท้ายนะ 5 ครั้งนะครับ เจ้าบอส CEO คือตัวนี้เนี่ยมันเหมือนธาตุมืดเลยนะครับ เหมือนเจ้าเจมมืดนะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนร่างเนี่ย เปลี่ยนร่างได้น้อยกว่า ได้น้อยหมายความว่าได้นานน้อยกว่าเจ้าเจมมืดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนร่าง 7 วินาที มีความสามารถ hyper ก็คือขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูเกี่ยวกับ cooldown ranger นะ อยากได้มากนะครับ อยากเอามารีวิวนะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสอีก 3 วันไปเลยดีกว่านะครับ อีก 5 ครั้งสุดท้ายนะ ยังไม่ยอมมาว่ะเฮ้ย มายากมาเย็นจังวะ แค่ตัวเดียวเองอะ ตัวเดียวต้องมาสิ ฮึบ โอเค เห็นตัวใหม่ๆมาแล้วนะครับ ฮึบ ได้ล็อตใหม่ว่ะ เมื่อกี้ล็อตเก่านะ ฮึบ ได้ล็อตใหม่มา 7 ดาว ล็อตใหม่เว้ย มีสิทธิ์ลุ้นนะ ยังไม่มาครับ ฮึบ ล็อตเก่ามาแล้ว อึ๊บ ยังไม่มานะ แม่อะไรขนาดนี้เนี่ย อีก4รอบสุดท้าย <coughs> ไม่อยากมีภาค2นะ พูดตรงๆ ไม่อยากมีภาค2มาไปต่อ อีก4รอบนะครับ รอบที่1กดไปแล้ว มาไหมเนี่ย จะมาหรือเปล่า จะมาไหมนะ จะมาหรือเปล่า โอ้โห เจสสิก้า ฮึบ อ้วนมาเชียนะครับ หน้าใหญ่มาเชียนักบูไซมอน อึ๊บ ยังไม่มา ฮัน เรียกพวกมาเร็ว เรียกพวกมา เจสสิก้าปุโรหิต ปึ๊บ แชมเปญ ตอนนี้เปิดเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ไม่มีมาเลยนะครับ เที่ยงครึ่งแล้ว ยังไม่มานะ โอ้โห หนักเลย อีก3รอบ ขอยกเลิกหน่อยวะ ไม่ได้นับนะครับว่ายกเลิกกี่รอบ ไม่ได้นับจริงๆ ไป มา อีก3รอบนะครับ เปิดรอบนี้ไปก็เหลือ2รอบนะ ฮึบ นักเวทเจม มาไหม ขอเลี่ยมๆอะ เลี่ยมๆ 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 ไม่เอา ไม่เอา เลี่ยมๆ ไม่เอามนมน ไม่เอามนมน ขอเลี่ยมๆ โอ้โห ได้ซ้ำงี้ไม่ไหวนะครับ ไปต่อเลย อีก2รอบ ไม่มานะครับ กดเร็วๆมั่ง กดเร็วๆมั่ง ดูซิเผื่อจะมา ก็ยังไม่มานะครับ รอบสุดท้ายละ ฮึบ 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 โอ้โห สรุปไม่มานะครับ 2,000 กว่า ไม่มา เดี๋ยวไปดูการันตีก่อน เหลืออีกกี่การันตีนะ ได้แล้วนะครับ 15 โอ้โห มันเป็นอะไรที่พูดยากนะ ถ้าไม่ได้นี่ผมปวดหัวนะครับ ตัวนี้ เอา ถ้าไม่ได้ไม่เอาเลยแล้วกัน มัน 15 ครั้งแล้วอะ <coughs> เครียดนะครับ เครียด ขอให้ได้เถอะนะ บอส CEO 15 รอบแล้ว มาครับ เหลี่ยม โอ้โห ไม่ได้นะครับ สรุปมันไม่เลือก ID ผมนะ เจ้าบอส CEO เศร้ามากๆนะครับเนี่ยเศร้าจริงๆนะ15รอบแล้วอะ ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห เดี๋ยว อาจจะมีภาค2นะครับ ภาคแรกล้มเหลวนะล้มเหลวสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวติดตามรอดูภาค2นะ โหคือไม่ได้เลยอะ15รอบนะครับ ไม่อยากเปิดถึง30รอบนะ30รอบได้เลือกใช่ป่ะ30รอบก็คือแบบ หนักนะครับหนัก เปิดกาช่าหนักมากอย่าเอาไปเปิดเกียร์ไง โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Super Ranger ด้วยนะครับวันนี้ Super Ranger ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ